สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านจ้า มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันในบรรยากาศช่วงเช้าๆของวันที่ 6 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2568 เผลอแป๊บเดียวสิสิ้นปี 68 แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ใกล้สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วจ้ะ เอามื้อนี้พาเข้าป่าอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เลาะโคกเลาะป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดกอเห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานบ่ ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำกันจ้ะ ถ้าจั่งใดบ่หมานเห็ดกะ มีแผนสองอยู่จ้ะพี่น้อง เอาเสียมมานำหาหอยเดือจ้ะ ตามโพรงดินโพรงไม้จ้ะพี่น้อง เอาไปลุ้นความหมานนำสาวป๊อบยาวๆจ้ะ ในรูปแบบการเดินเดี่ยวจ้ะพี่น้อง สินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกบ่จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นหมานเห็ดกอ สิบ่หมานนำเพิ่นบ่จ้ะ แต่เช้านี้เด้อจ้ะพี่น้อง ช็อตแรกแหกหมาน ก็แม่นเห็ดแดงหนาละจ้ะ แจ้งสาวป๊อบถึงจะได้เปิดคลิปสู่พี่สู่น้องรับชมเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาสองแผนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่หมานเห็ดก็สิหาหอยเดืออีกคือเก่าละจ้ะ เห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดหลังซ้ำจ้ะ โอ้ นาแลจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าเขียว เห็ดกอหลังเขียวจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ ก็บ่แม่นว่าหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง พ้อนำเพิ่นเลยเด้อจ้ะ นี่ โอ้ย จะเป็นดอกไงคัก <laughs> โอ้ย ว่าสิหาหอยเดือบ่ทันได้หาอยู่เด้อจ้ะ หาเห็ดก่อนจ้ะพี่น้อง เฮ้ย แนมบ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง งามจริง มาด สีแดง เอา หมานแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดง เฮ้ย ดอกใหญ่ๆนั่นนะ เห็ดนาขาว เอาเบิดจ้ะมื้อนี้ บ่ได้หาดอกคือหอยเดือ ฮัด ว่าสิหาหอยเดือพี่น้อง เอาพ้อเห็ดเก็บเห็ดจ้ะ ตาขาวจ้า ขาวจ้ะพี่น้องเห็ดขาวดินนะพี่แม่นเบิด อ้าวว่าหันได้หาหอยเดืออยู่เด้อจ้ามื้อนี้ สองซ้ำจ้ะ โอ้ยบ่ได้จ้ะพี่นี่
ได้อยู่จ้า
เป็นล่าแล้ว ดอกตุ่มๆงามๆขี่รถมาโผล่พอดีจ้า สวยๆพูน เห็ดกอ แดงจ้ะพี่น้อง เอ้ย แดงๆติดทางเลยจ้า นี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะโฮมหนึ่งโฮมนี่มาดอกหน่อยนะโอ้ยอยากพอดอกยังไงเด้ นี่เอาหลายดอกเลยจ้าพี่น้อง นี่ สามจ้ะโฮมนี่ สามดอกสวยๆ เก็บเลยเด้อจ้ะ นี่ ถอยหลังจ้ะพี่น้อง หัวกลับมาคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ทั้งพี่จ้ะ อยากให้ได้ดอกใหญ่จ้ะพี่น้องขี่รถมาเกือบเป็นเหยียบจ้ะพี่น้องนี่ ไต่ล้อเลยนี่ ก็แดงจ้ะ ลุยลุยลุยจ้า ไปต่อจ้ะพี่น้องไปต่อ
แม่มาไกลๆพี่น้องสิได้ฟ้อนใส่ พี่น้องเอ้ยพูนเอ้ยเห็นสาวปอบลำบ่จ้า เบิ่งเด้อจ้าสิให้เบิ่งจ้าพี่น้องงุมนี่เบิ่งน้ำกันดีๆเป็นแดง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 พี่น้องเอ้ย
เบิ่งให้เบิ่ง
เอิงเอ้ยเอิงเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าเป็นแดงแดงเลยจ้าอันนี้คือสิแมนบ่นี่บ่แมนพี่ พาดพี่น้อง ให้ข่อยปาดแห้งๆนี่ข่อยบ่เคยพบจักเทื่อแนวนี่ พี่ทั้งพี่แม่นเบิดจ้า ยังบ่เบิดจ้ะพี่น้องพี่อีกพี่อีกนี่ไตไม้นี่อีกนี่นี่แดงๆนี่จ้ะพี่น้องคุณ หายเกือบบ่ลงมา เกือบบ่ลงมาจ้ะพี่น้องมึงนี่ ว้าย ปาดพอแล้วพี่น้องพอแล้ว มาฟ้อนน้ำสาวปอบเด้อจ้า
เป็น
แดงๆอยู่จ้าพี่น้องเด้อดังเด้อเด้อนางเด้อเอาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเห็ดกอจ้ะพี่น้องเห็ดกอเด้
หุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง ฮาดอยากให้ดอกซ้ำนี่เด้จ้ะพี่น้อง พี่มาโปดมาโพดทบาทนี่ เอ้ยเห็ดกอออกเดือน 12พี่น้อง
ดอก จ้ะพี่น้องเอ้ย
ปัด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  โพดโพ เห็ดกอออกเดือน12วันที่6ธันวาคมพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้ขอนใหม่จ้ะพี่น้อง
ขอนใหม่ออก ปวกกินเพิ่นพี่น้อง ฮัด ครั้งแรกที่พ้อหมู่ใหญ่ปานนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อ ก่อแดงแกงหวานโพดโพ เฮ้ย พูนอุ้ยตื่นบักหอย หอยเดือ หอยเดือหอยทากน้องรับชม
จ้ะพี่น้อง
แบบแผ่นกล่องยาวๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดให้บ่ได้จ้ะเพราะว่า บ่มีมือกล้องจ้ะพี่น้องเอาจั่งซี้ละจ้าจังได้ลุ้นไปนำกันมันมีจักดอกจ้ะพี่น้องหุ่มนี่ ว่าสิไปหาหอยเดือก็บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดกอหลายคักนี่จ้าอุ้ยตัวนี้ปวกกินขาเพิ่นโอ้ย คักๆจ้ะพี่น้อง ปัดติโทบ่ได้นับเลยจ้ะพี่น้องว่ามีจักดอกคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องว่ามีจักดอกหุ่มนี่มาคักมาแน่ต่อจ้า
ไปแท้
ลุ้นความหมานพ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องพี่ แดงโอ้ยนี่แดงหนึ่งนี่แดงหนึ่ง นี่แดงหนึ่ง ปาด ปาดพี่น้องถอยหลังกันมา พี่แดงหนึ่งแดงบักใหญ่ เอ้ย มาคักมาแน่แถบานนี่ อุ้ยมาเด้อตะหนาเอ้ยดอกใหญ่ดอกอวบแห้งโหดโพ เกือบมันบ่ถอย รถกลับมาจ้ะพี่น้องเนี่ย ว่าสิบ่เข้ามาเบิ่งเลยจ้ะห่มนี่ อุ้ย อยากได้ดอกซ้ำกันจ้ะพี่น้องดีจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
แม่นดี
นี่จ้ะ ห่มเดียวกันเด้อจ้ะแต่ว่าออกย้ายมาเลยจ้ะพี่น้อง คักคักคัก อ้าวมื้อนี้หมานสีแดงจ้ะหอยเดือบ่หมานก็สร้างเถอะจ้ะพี่น้องหมานสีแดงไว้ก่อนมื้อนี้หมานกอแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องกอแดงหลวงจ้ะ กำลังสิไปทั้งไหม พี่แม่นเบิดจ้านี่สีนี้สีนี้สีนี้ ปวกกินขา ดอกนี่ พัดขา คอขาพี่น้องเอ้ยปูนขาเห็ดเด้อจ้ะบ่เป็นขาคนพี่ขาเห็ดจ้ะขาเห็ดเบิ่งเอื้อมมือมาจ้ะพี่น้องห่มเดียว ออกยายออกทั่วเลยจ้ะ บ่คิดว่าสิได้เก็บเพิ่นจ้ะพี่น้อง
นั่นจ้ะ
มันมีตุ่มเดียวอยู่บัด ผู้เธอเพิ่นออกหนาเด้อจ้ะนี่ เฮ็ดนาแลกะพ่อจ้ะพี่น้อง บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้เก็บนี่จ้ะ ดอกนี่ มึงจ้า บ่เคยออกโดนเลยจ้ะพี่น้องมามื้อนี้เห็นแล้วจ้า ออกเทื่อละดอกเด้อจ้ะหุ่มนี่ก็มาพ้อเห็ดโป่งนกจ้ะพี่น้อง น้ำแข็งจ้ะ พี่ โอ้ย จะไหนมาออกรุ่นจ้ะนี่ละเห็ดแกงแซ่บจ้ะพี่น้อง
นี่
ดอกนึง ขี่มาว่าสิบ่ได้พ่อมานจ้ะพี่น้องมึงนี่ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง นี่ เอ้ย บัดสิมาน ลุยจ้า เอ้ย อีกดอกนึงจะบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
หลายเดียมพี่น้อง
โอ้ดอก นางมาเห็นอีกแล้วจ้าห่มเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องแต่เพิ่นออกยายจ้ะตุ่มยังไงเนาะโอ้ยอยากพอดอกนี่ไงคือ ห่มเมื่อกี้นี่จ้ะตุ่มนึงจ้า
หา
อีกตุ่มนึงจ้า พอเหลืออยู่จ้ะพี่น้องตุ่มงามๆเลยจ้ะ ดังเปาะเลยอยู่เก่งขาเตี้ยๆจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เห็ดก่อ นะ ออกแห้งๆขาเตี้ยๆจ้ะพี่เตี้ยสวยเด้อจ้า
เสียพี่น้อง
ไม่มีหดขา เตี้ยสวยจ้ะเตี้ยสวย อีกตูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นตูมนี่ก็แนมเห็นอีกละสองตูมจ้ะพี่น้อง ตูมนึง โอ้ย นี่จ้ะ มองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ตูมน้ำกันยาวๆจ้ะสิมันอีกบ่จ้ะเห็ดลังเขียวจ้ะพี่น้อง ที่เราจะสุกจ้ะ ออกน้ำงาสีจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆจ้ะหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง ตุ้มนึง แดงอีกดอกนึงจ้าโอ้ย งามอยู่เด้อจ้ะ ก้อนแห้งอีกเก้าจ้ะ ก้อนแห้งอีกจ้า ผ่านมาเห็นเห็ดขาวดินเห็ดขาวดินก่อนจ้ะพี่น้องหลายแฮะ อยู่ข้างทางเลยจ้ะ ขาวดิน ผู้ ขาวดินหนานี่ก็แกงแสบเด้อจ้ะ พี่ดอกครึ่งหนึ่ง เข้าโครงการ พูดอีกดอกนึงเด้อ พี่แม่นเบิดจ้ะแถวนี้ โอ้เป็นขาวๆอยู่จ้ะ มันมาจ้ะยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ขาวดินหน้านี่ก็แกงแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง พี่ ดอกตูมก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ ผุนอีกดอกหนึ่ง อย่างมาหาเห็ด พอหาอันหอยเดือมาพอเห็ดหน้าหวานจ้ะพี่น้องงามๆบ่เอาบ่ได้เด้อจ้ะ สวยๆเลยอุ้ยข้างในก็มี ดอกหนึ่ง มันไม่ดอกหนึ่ง เห็ดก็ สบายเพิ่น หวานจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ หวานจ้ะ คงนกอะไรจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง องนกหน่อยจ้ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมาน สุดยอดดีเด้อจ้ะพี่น้องในช่วงเฮ็ดหน่อยเฮ็ดไวละจ้ะ หลักๆก็สิเป็นสีแดงเด้อจ้ะพี่น้องเกือบเต็มกระตาใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง กระดอกใหญ่นี่เหลือกระตาเลยจ้ะ มื้อนี้การเดินเดียวของสาวป๊อบกับนำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะสำหรับคลิปวันที่6ธันวาคมปีพ.ศ. 2568ยอดได้ยอดหมานก็เกือบเต็มกระตาใหญ่อยู่จ้ะหลักๆก็สิเป็นเห็ดกอแดงแหละจ้ะพี่น้องถ้าดอกเพิ่นใหญ่ มีแต่ดอกน้อยๆจ้ะถ้าดอกเพิ่นใหญ่บ่มีตาใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง คาดว่าสิเต็มสองตาอยู่จ้ะแต่นี่เพิ่นเป็นเห็ดดอกน้อยจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้การเดินเดียวของสาวป๊อบก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบเด้อจ้าพี่น้องว่าสาวป๊อบพาหาอยู่หากิน แบบใดจ้าพี่น้องสิขึ้นห้วยลงห้องสิเลาะโคกเลาะป่าหรือสิหาเห็ดก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ว่า ถ้าหาเห็ดบ่หมานก็สิหาหอยเดือต่อ ก็หมานเติบอยู่เด้อจ้ะส่วนหอยเดือก็บ่ทันได้หาจ้ะพี่น้อง อ่ะมื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสาวป๊อบ พาหาอยู่หากินปลาใดจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า